เจอกันอีกแล้วนะครับ เค ดี เอส Computer นะครับ บรรยายการเขียนโปรแกรมด้วยภาษา Visual Basic สองพันสิบ นี้นะครับ ก็วิดีโอนี้เป็นการดู control ตัวต่อไปนะครับ ที่ผมแนะนำก็คือตัวนี้ฮะ menu strip อ่าเป็น menu ของเรานะครับ ให้เราสามารถใช้ menu ได้ ยกเลิกก่อน โอเค เดี๋ยวให้เราลบ control ที่เราสร้างไว้ ลบออกไปก่อน ลบออกไปเลย นี่ ปั๊บ อย่างนี้ อ่า นี่ก็เหมือนกัน ลบทิ้งไป ตัวนี้ control นี้ชื่อว่า menu strip เป็น menu bar ให้เรานะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ เนี่ย ประมาณอย่างนี้แหละ เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้อย่างนี้แหละ นั่นแหละ ให้เราที่ menu strip ลากมาใส่ฟอร์มปั๊บ อ่า มันจะโผล่ตรงนี้ แล้วก็จะมี menu เราเขียนเขียนลงไป เช่น main เสร็จแล้วย่อยไหม ถ้าย่อยก็ อ่ะ shutdown อ่าเสร็จแล้วปุ๊บ อ่า ขวามือต่อไป Data สมมติ ย่อยไหม Transfer เนาะ อ่า โอเค ได้สอง menu ละ ลองรันดูก่อน หน้าตาเป็นยังไง เออ มันบอก error ตรงไหนเอ่ย อ๋อ combo box อ๋อ ลบทิ้งไปละ รอไป หมดประโยชน์ โอเค เป็นอย่างงี้เจ๊เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมมี menu เห็นไหมอ่า อ่าปักกันไป นี่ มี menu ด้วย อ่า เห็นไหมโอเค ต่อไปถ้ามันเจอหน้าโค้ดอย่างนี้ให้ท่านกลับมาที่ดีไซน์ตรงนี้ นี่เป็นยังไง โอเค นี่ อย่างนี้สิ อ่ะ โอเค เกินเกินเกิน อ่ะ ต่อไปยังไงดีเอ่ย ต่อไปคือ เล่นกับปุ่ม อันแรกปั๊บมีอะไรให้ทำเนี่ย image ใส่รูปได้ อ่า ไปใส่รูปมา โอ้ รูปเขาเยอะ รูปหัวใจก็แล้วกัน ปับ ปับ เออ เห็นไหม มีรูปด้วย อันที่สองก็ใส่รูปลงไป อืม มันช่างมันจริงๆ โอเคดิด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 อ่า รูปนี้ก็แล้วกัน นี่ อ่า นะ โอเค ต่อไป แล้วก็จะมี menu อย่างนี้ มันจะมีอันนึงคือคั่นตรงกลาง ระหว่าง menu สอง menu เดี๋ยวผมจะเพิ่ม menu อีก menu นึงขึ้นมา อ่ะ คลิก เป็น เอ่อ close อ่า close ปั๊บ อย่างงี้ ปรากฏผมก็จะมีตัวคั่นตรงกลางนะ โอเค ทำยังไงเอ่ย คลิกขวาครับ เลือกเป็น ยังไงดีครับ insert นี่ separator ตัวนี้ นี่ อย่างนี้เป็นไง นี่ เป็นอย่างนี้เลย นี่ก็ใส่ไอคอนซะหน่อย image อันนี้เป็นภาพธรรมดานะครับ ไม่ได้เลิศหรูอลังการอะไร image ตัวนี้ ภาพธรรมดา อะไรเอ่ย อะไร หมดยัง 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 หมดแล้ว หาอันใหม่มา observe เอาเป็นอะไรดี นี่หัวใจไปเลย นี่ชดา close แหม มันจริงๆ เอาอะไรดีครับ เอานี่บ้านไป อ่า เสร็จแล้วรันดูครับ จึงอย่างนี้ อ่า เห็นไหม มีเมนู อ่า มีตัวนี้คั่นกลางเห็นไหม นี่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 เจอละ นี่มี Data มีอะไร แล้วก็ทำการเขาเรียกว่า นี่ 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 อ่า มีเมนูละ อันนี้ก็คือเรื่องของเมนูนะครับ สามารถที่จะใส่ไอคอน ใส่รูป ใส่อะไรได้ ปกติ ส่วนจะให้มันใหญ่ทำไง นี่เลย ฟอนต์ เซตฟอนต์กันเดี๋ยวเดี๋ยว ฟอนต์ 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 อ่ะฮะ สักหน่อย สิบ ปึ้ง อ่า เมนูใหญ่ละ อ่า กำหนดได้ปกติครับ ตัวหนาตัวอะไร แล้วก็เล่นปกติ อ่า ก็ฟอนต์ก็จะมีอย่างนี้ แล้วก็จะมีอันนึงก็คือเซตต่างๆนะนะ เช่นจะเอาเมนูนี้ insert อะไร เนี่ย menu item text box check combo box อ่ะใส่ได้ แล้วแต่เรา แต่ตัวเนี้ยมันยังไม่ถึงหรอกครับ ไอ้พวกเนี้ย รอไว้ก่อน นะ เอาประมาณแค่นี้ก่อนพอ โอเค นี่ เมนูมีเพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะฮะ ก็สำหรับตัว tutorial นี้ก็ขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้ก่อน เจอกันใน tutorial ถัดไปนะครับ โอเค สวัสดีครับ